สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ไปยามโต่งมาครับพี่น้อง ไปยามโต่งอยู่ตลาดนัดมาครับ ได้ปลาซิวมาหมกใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง เอามาล้างก่อนครับ ล้างเศษหญ้าเศษขี้ฝุ่นขี้ฝอยนะครับ ล้างเศษใบไม้ใบหยังออกเนาะครับเนาะ ปลาซิวก็งามอยู่ดีครับเนาะ ล้างแล้วก็เอามาพักไว้แนวตองปลาร้าก่อนครับ <laughs> พักไว้ ล้างหลายๆน้ำครับ ให้ฝุ่นๆออกครับ ให้เศษขี้ดินขี้หญ้าออกครับเนาะ สิได้หมกปลาซิวง่ายๆครับพี่น้อง มื้อนี้มีต้นผักหอม มีผักกะแยง มีใบผักอีตู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ แนวอยู่แนวกิน ผักใส่แนวกินบ้านเฮาครับ ผมก็สิหั่นหอมแดงใส่สามสี่หัวครับ แล้วก็ตำพริกเนาะครับ สูตรนี้ตำพริกใส่ครับ ตำพริกสดใส่เลยครับ สี่ห้าหน่วยครับเนาะ แล้วก็กะสิซอยลูกโดดใส่อีกครับ นี่ <laughs> ลูกโดด โอ้ย ทั้งตำทั้งลูกโดดบัดนี้พี่น้อง เอาน้ำปลาร้าหนึ่งช้อนตักข้าว <laughs> ผงชูรสเคิ่งช้อนตักข้าวนะครับ น้ำปลาเอาเจาะหนึ่งครับพี่น้อง เติมลงไปครับ เอาผักกะแยงครับ นี่แหละครับ นี่คือผักกะแยงเนาะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย ผักกะแยง ต้นหอมครับ ลงไปครับ โอ้ย ตามด้วยผักอีตู่กำบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง พุ้นนะ โปะหน้าเลยบัดนี้ครับ แล้วบัดนี้ผมสิขออนุญาตโคเล่ครับ คำว่าโคเล่นี่เป็นภาษาอีสานนะครับเด้อ ได้ใส่มาแต่โดนแล้วครับ โคเล่ โคเล่ โคเล่แน่มันสิไหม้ โคเล่แน่ โคเล่แน่จังซี้เนี่ย คนแน่ โคเล่แน่จังซี้นะครับ นี่แหละครับ เฮาก็คนให้เข้ากันครับนี่ เอามือนี่แหละครับ คนใส่ถุงมือพร้อมครับ พุ้นน่ะ คนผัก คนปลานะครับ ปลาซิว เหตุผลว่าต้องคนตอนนี้ครับ โคเล่ตอนนี้ เพื่อว่าเฮาสิไปโคเล่ตอนปลาสุกบ่ได้เด้ครับ ปลาซิวมุ่นแอบแหบหมดครับพี่น้อง มุ่นว่าแม่นอันโจ๊กพุ้นล่ะครับ นี่เฮาต้องโคเล่ตอนนี้ ตอนปลาบ่ทันสุกครับ ให้ผักออกซ้ำๆจักหน่อยเนาะ ให้ผักรู้สึกว่าผักน้ำซึมเข้าแล้ว ตัวปลาก็เป็นอ่อนๆไปกับผักแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ บัดนี้ผมก็ใช้วิธีการเปิดแก๊สตั๊วครับ ถ่านหมดแหม เอาน้ำหยอดลงจักหน่อยนะครับเด้อ หยอดลงบ่หลายดอกครับ หยอดลงจัก คันเทียบเป็นทัพพีก็ 2 ทัพพีจังซี้นะครับ หยอดลงแล้วก็เฮาก็ปิดฝาหม้อ คิดพ้ออยู่ท่งไฮ่ท่งนาเด้เนาะครับเนาะ ไปยามไซยามโต่งยามหยังมาหมกปลาซิว อีพ่ออีแม่เพิ่นหมกให้สู่กินครับพี่น้อง มาอยู่พี้ก็มาหมกกินครับ แต่ว่าอยู่บ้านคันปลาซิวหลายก็บ่อยากเด้ล่ะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งซี้ มาอยู่จั่งซี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บแท้เด้ล่ะ <laughs> ครับ